วันนี้นะครับผมจะพามาชมกับ เป็นเตียงไม้พยุงนะครับพยุงผสมกับประดู่นะครับผมตัวนี้เป็นงานของคุณลูกค้านะครับ นี่คุณลูกค้าเอามาให้เราทำสีนะครับตัวนี้ตอนมานี่เก่ากึกเลยนะ กับตัวนี้นะครับอายุไม่ต่ำกว่า50ปีนะครับเห็นคุณลูกค้าบอกนะนี่ตัวนี้จะเป็นพยุงนะครับผม เห็นไหมดำๆเนี่ยจะเป็นไม้พยุงเลย ขาก็จะเป็นประดู่นะครับ นี่ที่ดำๆเนี่ยไม้พยุงนะครับเนี่ย ไม้พยุง ครับไม้พยุงแต่ที่เป็นแดงๆอย่างเงี้ยจะเป็นประดู่ครับผมนี่เดี๋ยวพาดูลายไม้ด้วยเลยตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ นี่ประดู่ก็จะออกสีแดงๆเนื้อไม้ก็ยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับดูเสี้ยนก็จะเป็นหยาบๆหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นไม้พยุงไม้พยุงเก่าตรงแก่นๆเลยอ่ะเนี่ยลายเขาจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าส่องแบบสะท้อนแสงอ่ะมันจะมีแบบ เหมือนแบบสีลุ้งๆหน่อยอ่ะสีแบบ เรียกไงอ่ะสีมันจะสะท้อนหน่อยครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพยุงเก่าเลยแก่นพยุงเลยไอเดือยไม้ตรงดำๆนี่ก็เป็นไม้พยุงนะครับ เนี่ยดำๆอย่างเงี้ยเป็นพยุงนะ ที่เป็นเห็นเป็นดำๆเนี่ยเราจะยิงน็อตลงเขาจะยิงน็อตลงไปยิงตะปูลงไปนะครับแล้วก็จะ ฝังด้วยเดือยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วคิดดูเตียงตัวนี้นะครับโอ้โหใส่น็อตไปแบบทุก ต่อแผ่นเนี่ยจะใส่ทุก2อันเลยครับผม แผ่นหนึ่งเนี่ยจะยิงน็อต4-6ตัวเลยนะครับโอ้โห คือความแน่นหนานี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีอะไรเลยและที่พิเศษนะครับนี่ที่สวยจริงๆเลยคือ ด้วยระยะเวลา 40-50 ปีนะครับคุณลูกค้า ทุกคน นะไม่มีหดไม่มีห่างเลยไม้ดีจริงๆครับผมตรงนี้ ต้องยอมรับเลยนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ตอนแรกมานี่มาไม่เห็นลายไม้แล้วนะมาไม่เห็นลายไม้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับพอเปิดออกมาเนี่ยโอ้โหขอบอกว่าสวยจริงเลยครับลูกค้ามาดูเมื่อวานนี้นะครับลูกค้ามาดูเมื่อวานเนี่ยประทับใจมากครับผมลูกค้าบอกโอ้โหไม่คิดเลยว่ามันจะสวยขนาดนี้นะครับโอ้โห ภูมิใจนะครับคนทำก็ภูมิใจนะครับพ่อค้าก็ภูมิใจนะครับผม เมื่อวานนี้มาแบบไม่เห็นลายไม้เลยเพราะลูกค้าเนี่ยก็ได้รับมรดกมาจากคุณพ่อคุณแม่ของเขาเหมือนกันนะครับคุณพ่อตั้งแต่รุ่นยายรุ่นทวดอ่ะนี่แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งเขามาทำ2ตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นไม้มะค่านะครับไม้มะค่า โอ้โหขนาดก็85นะครับคูณ200นี่ลายสวยๆเลย แต่ไม้สมัยก่อนนะยอมรับเลยคือเขาคัดไม้ครับผมตรงไหนเป็นแผลตรงไหนเป็นรอยแบบอะไรเงี้ยเขาตัดออกเลย นี่เลือกได้ไงแต่ก่อนไม้มันเยอะ ก็เป็นนิดเดียวนะก็มีตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยนะครับ เมื่อวานถามว่าจะแต่งให้แต่งสีไหมก็บอกไม่เอานะครับ ชอบแบบว่า งานแบบโชว์แบบเปลือยๆแบบตามธรรมชาติเลยแต่แผ่นหลังเนี่ยไม่มีแผลเลยนะ แผ่นหลังเนี่ยลายไม้สวยๆเลยครับโอ้โห ลูกค้าประทับใจมากเมื่อวานนี้ลูกค้ามาดูนะลูกค้าบอก โอ้โหตอนแรกมันเป็นดำๆเป็นแบบ ไม้เก่าๆอ่ะคือแบบกบไม้เลยพอเปิดออกมานี่ลูกค้าตกใจเลยครับผมว่ามันสวยจังเลย ว่าสวยจริงนะครับ แล้วดูฝีมือช่างนะครับโอ้โหทาซะเงาแวบเลย เราเก็บให้ทุกรายละเอียดนะครับเอาแบบเนียนๆสวยๆเลยโอ้โห บางคนนะเขาแบบว่าได้ลูกค้าบางคนนะครับที่เอาสินค้ามาทำสีอ่ะบางทีอ่ะมันไม่ ได้ว่าหาไม่ได้นะ ในงานแบบเนี้ยแต่ด้วย สินค้าตัวอย่างโซฟาตัวเนี้ยมันอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กมีความทรงจำกันมาตั้งแต่เด็กเคยเล่นเคยนั่งเคยนอนเคยหยอกกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาอะไรคุณยายอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีความทรงจำดีๆนะครับบางทีเอามาทำอ่ะ ราคาเนี่ยเขาก็ไม่ได้อะไรนะเรื่องทำจะซื้อตัวใหม่ก็ได้แต่ว่าด้วยความทรงจำของสินค้าตัวนี้ โต๊ะโซฟาตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับคือเอามาทำมาชุบชีวิตใหม่คือแบบสวยประทับใจเลยครับนี่ แต่เตียงตัวเนี้ยคือ สวยจริงครับทุกวันนี้ไม่น่ามีแล้วนะครับ สวยมากครับ พามาดูเลยสวยๆ เป็นของลูกค้านะครับนี่ หากใครสนใจนะครับอยากจะเอาเตียงเอา โซฟาเอาสิ่งเอาพวกโต๊ะไม้พวกงานไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้นะมาทำนะครับมาหาเราได้เลยนะครับที่ร้านตวงทรัพย์เฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับทักเข้ามาได้นะครับนี่หากอยู่ใกล้ๆอยู่แถวๆพนัสอยู่ชลบุรีเดี๋ยวเราวิ่งไปรับให้เลยครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปส่งให้ด้วยนะครับนี่อันนี้ลูกค้าอยู่บ้านบึงครับผม ลูกค้าอยู่บ้านบึงเดี๋ยวก็ไปส่งให้ด้วยนะครับ เพราะบางทีคนที่จะชอบงานไม้นะต้องเป็นคนที่อายุค่อนข้างจะอย่างน้อยต้องมี40 อัพอะครับ ซึ่งเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะแบกเข้าบ้านเขาเองได้อยู่แล้วนะครับเราก็มีบริการ รับส่งให้นะครับผม หากใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ